ออร่าซุปตา น้องแอลลี่โผล่เช็คอินปารีส ลุคนี้ลูกสาวสวยไร้ที่ติสุดๆ สำหรับน้องแอลลี่ อชิรญา นิติพน ศิลปินจากค่ายเพลง โฟร์วันวัน Music โฟร์วันวัน Music หรือ สี่ หนึ่ง หนึ่ง Music โดยการกลับมาในครั้งนี้ สร้างเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นเป็นสาวเต็มตัวแล้ว และสาวน้อยในวันนั้น สู่นักร้องสาวในวันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะไม่ว่าจะทำอะไรเธอจัดเต็ม เพื่องานนั้นแบบสุดพลัง และล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องแอลลี่ได้เช็คอินที่ประเทศฝรั่งเศส พร้อมทั้งอวดลุคสุดปัง ให้แฟนๆได้เห็นกัน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นสั้นๆว่า แอล เอ วี เอส Bell หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวย และความน่ารักกันมากมาย ทั้งยังบอกอีกด้วยว่า ลุคนี้นั้นเหมือนลูกคุณหนูสุดๆ สวยมากยายจิ๋ว แงนางฟ้าบินลงปารีส โอ้ยยสวย สวยเวอร์ปารีสพังจริง ภาพไหวแต่พี่ไม่ไหว งุยน่ารักที่สุด สวยมาก